ราษฎร์พั่วไปเห็นไหมครับแล้วใช้รัฐธรรมนูญไปรักษาอำนาจของคณะราษฎร
เอาละถ้าเอาละนะครับผมผมเข้าใจละ
ครับ
คราวนี้ไหนๆมันก็ต้องมีรัฐธรรมนูญท่านก็พูดเอง
ครับผม
ทีนี้เราลองเจาะดูนะว่าสสต้องสังกัดพรรคหรือไม่ท่านเลยด้วยปรัชญานั้นก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรค
ไม่จำเป็น
สองท่านนี้จะมีอะไรอธิบายเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวผมจะได้เปลี่ยนไปประเด็นอื่นเพราะว่าวันนี้คุณชิงชัยเล่นระดับสูงคือมาปรัชญาเลยเนี่ยมันเถียงไม่ได้เลยนี่พูดตรงๆ
ความจริงหัวใจของประชาธิปไตยคือสิทธิเสรีภาพอันนี้ไม่ผิดเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีขอบเขต และมีข้อจำกัดเหมือนกันตราบใด คือหมายความว่าก็ต้องไม่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นอันนี้ก็เป็นหลักเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิทธิเสรีภาพของ ของแต่ละปรัชญาสิทธิเสรีภาพของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะถูกจำกัดด้วย วัฒนธรรมทางการเมืองที่มาที่ไปของแต่ละประเทศ อังกฤษเนี่ยวุฒิสภา ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะครับเขาเป็นแม่แบบของประชาธิปไตยวุฒิสภาก็มาจากการแต่งตั้ง House of Lords เนี่ย อาจารย์ทราบดี
ครับแต่มันคนคนละพื้นฐาน
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เป็นประชาธิปไตยแต่มันเขามีที่มาที่ไปของแต่ละประเทศ
แต่เขาก็ไม่ใช่แต่งตั้งโดยที่นายกจะตั้งใครก็ได้
วัฒนธรรมทางการเมืองมันก็ ก็ก็ก็สุดแล้วแต่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งแต่ผมไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยก็ก็ไม่ต้องเลือกตั้งด้วยอันนั้นมันก็อยู่ที่แต่ละประเทศที่เราดูว่าความเหมาะสมของเราเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าหลักการหนึ่งเนี่ยก็คือว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยพรรคการเมืองต้องถือว่าเป็นสถาบันสำคัญ
อืม
ถ้าพรรคการเมืองอ่อนแอเนี่ยยากที่ระบอบประชาธิปไตยมันจะเดินไปข้างหน้าได้
คราวนี้คุณชิงชัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ต้องการให้พรรคการเมืองมันมีความเข้มแข็ง ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้คนเนี่ยมารวมกัน
อยู่ที่พรรคการเมือง
เพื่อตั้งเป็นพรรคการเมือง
นี่คุณชิงชัยแย้งว่าอันหนึ่งว่า คุณจุรินทร์เป็นห่วงว่าคนเนี่ยมันจะขายตัวที่เล่าให้ฟังว่าขึ้นรถไฟไปยังไม่ทันถึงเลยมันขายสามสามสี่พรรคแล้วเนี่ยนะครับ คุณชิงชัยบอกว่าถึงแม้ว่าเป็นพรรคดูสิมันขายทั้งพรรคเลยเมื่อกี้แกพูดไม่ได้พูดว่าขายทั้งพรรคแกพูดสุภาพกว่าที่ผมพูด <laughs> ก็คือว่าดูที่ความวางใหม่เก่าว่าแล้วก็
บอกว่าขายยกพวง
พรรคอะไรต่ออะไรเนี่ยมันขายยกพวงเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันขายทั้งพรรคเลยยกพวงเลยเนี่ยตกลงมันก็ไม่ได้ต่างกันคุณชิงชัยว่างั้นคุณจุรินทร์จะว่า
ก็ ก็ตรงนี้ไงครับถ้าเป็นพรรคการเมืองไม่เข้มแข็ง ตั้งมาเพื่อเป็นพรรคเฉพาะกิจ ตั้งมาเพื่อแสวงหาอำนาจเฉพาะกิจเฉพาะเวลาอย่างเดียวก็พร้อมที่จะยุบที่จะควบรวม
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไง
แต่ว่าถ้าพรรคการเมืองที่เขามีความเข้มแข็งผมบอกสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องพิสูจน์ มันเป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ด้วยระยะเวลาจากวัฒนธรรมในทางการเมืองของพรรคการเมืองพรรคนั้นและของประเทศ
ครับ
ที่จะต้องมีระยะเวลาเพราะนั้นขนาดพรรคเฉพาะกิจเนี่ยยังขายได้แล้วถ้าคนเดียวไม่ขายคล่องกว่านะครับถ้าเรามาดูมาดูไอ้ลอจิกง่ายๆหรือว่าตรรกะง่ายๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ผมไม่ได้หมายความว่าถ้าสมัครอิสระเนี่ยจะขายตัวทุกคนแต่ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องส่วนหนึ่งนอกจากถือหลักการประชาธิปไตยแล้วเนี่ยจะต้องเป็นผลผลิต ของบทเรียน ในอดีต เพื่อที่จะเอาบทเรียนนั้นมาปรับ แล้วก็มาเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมทางการเมืองของประเทศนั้นๆของเราก็เหมือนกันอดีตเราเปิดโอกาสทั้งสองอย่างแล้วเหมือนอาจารย์วีรศักดิ์พูด
อืม
เคยบังคับสังกัดพรรคก็มีให้สมัครอิสระก็มีแต่ในที่สุดพอสังกัดอิสระเนี่ยมันมีปัญหามันมีการขายตัวมากกว่าที่จะไม่ขายตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังจะย้อนกลับไปเพื่ออะไรและขณะเดียวกันพรรคการเมืองก็ยิ่งอ่อนแอลงไปอีกเพราะนั้นมันก็ควรที่จะเลือกทางที่มันเหมาะสมกว่า
อืม อืม แต่คุณจุรินทร์คุณจุรินทร์ก็เห็น คือคุณจุรินทร์ก็เห็นใช่ไหมครับว่าถึงแม้ว่าสังกัดพรรค
ถูกไหมครับ
ไม่ขายทั้งพรรคแต่มันขายเป็นพวงก็มี พรรคเนี่ยมันประกอบด้วยหลายพวงแต่ไม่พวงนี้กูย้ายย้ายจากชาติไทยไปอยู่ไทยรักไทยเพราะว่ากลัวพ่อจะถูกตำรวจจับ
มีกลุ่มมีก้อนนะ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นพวงไปเลยเนี่ยนี่ผมพูดในเรื่องจริงใช่ไหมครับ
ที่ ทานโทษอาจารย์ฮะการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนักการเมือง ผมไม่อยากเรียกว่านักการเมืองนะฮะ
ครับ
ถ้านักการเมืองมันมันมันมีอุดมคติของมันอยู่มันคืออะไร
แล้วพวกนี้นักอะไร
นักเลือกตั้งนะฮะ
อ๋อนักเรียก
ก็คิดว่าถ้าคราวหน้ากูจะชนะเลือกตั้งประธานโทษใช่ไหม ไปอยู่พรรคนี้ดีกว่าไปคะแนนคนกำลังนิยมอย่างนี้นะผมเรียนอาจารย์นี้ครับคำว่าเสรีภาพที่บริบูรณ์เนี่ยนะฮะมันคือไม่ละเมิดกัน คนถ้าเข้าถึงประชาชนเขาพร้อมที่จะปฏิบัติ นักการเมืองนั่นแหละไปลากเข้ามาเขาไปนู่นแล้วลากมามาเอาเงินมาเอาเงิน
อืม
เห็นไหมฮะ เพราะนั้นรัฐธรรมนูญมันเป็นผลนะฮะ
ครับ
มันมาจากเหตุที่ที่คือตัวประชาธิปไตยผมผมไม่ได้ขัดแย้งนะแต่ได้อธิบาย
เอาละ ครับครับ
นิดเดียวฮะระบบรัฐสภาเนี่ยอังกฤษเป็นตัวตั้ง เพราะนั้นระบบรัฐสภาเนี่ยนะผู้แทนราษฎรเป็นใหญ่
ครับ
ผู้แทนถึงไปสรรหานายก ผู้ ผู้แต่งตั้งนายกคือประมุขแห่งรัฐ ประมุขปกครองจะขึ้นต่อประมุขแห่งรัฐอเมริกามันสร้างระบบประธานาธิบดีขึ้นมา อัดไปที่ประธานาธิบดีเลยฮะประธานาธิบดีจึงเป็นรัฐบาล ตัว government ตัวรัฐบาลคือผู้แทน
ครับ
รัฐบาลคือ cabinet
ครับ
รัฐบาลคือผู้บริหาร
ครับ
ซึ่งคนคุมคนปลดคนตั้งมันอยู่ที่เพราะนั้นเราอย่าไปหลงทางว่าผู้แทนในระบบรัฐสภาอังกฤษเป็นต้นแบบระบบประธานาธิบดีคืออเมริกาเป็นต้นแบบระบบ ประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาคือฝรั่งเศสเป็นต้นแบบเห็นไหมสามอันนี้มันใช้อยู่ทั่วโลกขนาดนี้
ครับเดี๋ยว โอเคขอขอฟังอาจารย์วีรศักดิ์นิดหนึ่งที่ที่เมื่อกี้คุณจุรินทร์พูดแล้วก็เถียงกันอยู่นิดหนึ่งในแง่สสสังกัดพรรคไม่สังกัดพรรคเนี่ยอาจารย์ว่าไง
ผมคิดว่าไม่ไม่ใช่ประเด็นคอขาดบาดตายถึงขนาดหนักนะครับ และผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนและผู้ชม พัฒนาไปคุยในเรื่องประเด็น นี้โดยตัวของมันเองแล้วมันมีข้อดีข้อด้อยมันเถียงกันได้ไม่จบหรอกครับอาจารย์ครับ
ครับ ตกลงอ้าวถ้าอย่างนั้น มานายกได้ไหม คุณจุรินทร์ต้องมาจาก พูดง่ายๆคือต้องมาจากสส กระบวนการการเลือกตั้งเนี่ยก็คือสสฟังแล้วพอ ปัญหาอยู่ว่าสวจะสังกัดพรรค
ต้องได้นายกมาจากการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเข้ามาครับ ใช่ครับ
ด้วยเหรอเพราะว่าตอนนี้เป็นคนพูดกันเยอะแล้วนะครับว่ามันไม่จำเป็นอะว่าจะต้องมาจากสสอาจจะ ต้องผ่านการเลือกตั้งก็ได้
ได้คนดีมาด้วย
เปิดกว้างไม่ดีเลยเขาพูดอย่างเงี้ยเออ
อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่ว่าตัวประโยคไม่ได้ผิดแต่บรรยากาศมันไม่ถูก บรรยากาศเวลานี้เนี่ยเขาก็กลัวเขาต้องการรักษาเรื่องศรัทธาเวลานี้บ้านเมืองอยู่กันได้ด้วยเกาะกลุ่มกันที่ศรัทธา ศรัทธาที่ว่าผู้เข้ามาในอำนาจในวันนี้ไม่ได้ต้องการจะถ่ายทอด เพราะนั้นเนี่ย ข้อความใดๆที่จะทำให้ไปปรากฏแบบนั้นเนี่ยก็จะ ทำให้เกิดความ
แรงขึ้นมาอีก
เกิดความระแวง เพื่อให้บรรยากาศของการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยมันดีไปตลอดเนี่ยใช้ไปเถอะแล้วก็การที่ได้นายกมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรเลยใช้ไปแล้วก็ยึดมั่นในเรื่องนี้เดินหน้า คนที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศจะต้องได้แสดงตัวใดผ่านกระบวนการสาธารณะอย่างเปิดเผยมาก่อนบ้าง จะโผล่มาจากมุมไหนก็ไม่ทราบนั้นเนี่ยอาจจะโผล่มาแล้วดีก็ได้นะครับแต่ว่าวิธีการปรากฏตัวออกมานั้นเนี่ยในบรรยากาศวันนี้ปีนี้มีประเด็นท้าทายเยอะเหลือเกินจนไม่สามารถจะรองรับความแปลกประหลาดใจเรื่องนี้ได้อีกแล้ว
ครับ ประเด็นนี้ว่าไงครับ
หลักการนะฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใครจะไปพูดเอา ไม่ได้ว่านะแต่เคารพความเห็นกันทุกคนแล้ว ผมเรียนนี้ว่าระบบรัฐสภาเนี่ย เขาไม่เขียนไว้ว่า ต้องมาจากพูดเราเป็นผู้แทนเนี่ยพูดง่ายว่าอยากให้มาจาก ผู้แทนก็คือมาจากการเลือกตั้งใช่ไหม
อืมอืม
เป็น
ต้องผ่านกระบวนการการเลือกตั้ง
ครับ มันมีหลายครั้งที่เราจะเห็นว่าการการได้ผู้แทนมาเป็นการได้หัวหน้าพรรคการเมืองมามามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยในในระบบเนี่ย
ที่ผ่านมา
ของเราอ่าของเราไม่ได้รู้ว่าเราเรียกว่าระบบอะไรนะเราเรียกว่าระบบเผด็จการรัฐสภา ฟาดกันทีไรอย่างเงี้ยเคยเคยมีผู้แทนมาจากหัวหน้าพรรคการเมืองแล้วคอร์รัปชันกันหนักหนาสาหัสขนาดเนี้ย นะนี่พูดอย่างเป็นกลางที่สุด
อ่า
ดีนะ พรรคการเมืองสมถะอะไรเงี้ย
อืมแล้วไม่ไม่แล้วแล้วสุจริตไม่
นานๆ ยอมรับว่านานๆเจอที ส่วนใหญ่มีปัญหาเยอะแยะเลยฮะนำไปสู่การไปยึดอำนาจเนี่ยนำไปสู่การยึดอำนาจ สมัยท่าน ผมว่าท่านเป็นรัฐบุรุษนะ
ท่านก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ไม่
ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง
ใช่ การอย่างนั้นต่อสถานการณ์นั้น อันนี้เราเรียก
คุณจุรินทร์ไม่ได้เน้นเรื่อง คุณจุรินทร์พูด ถ้าไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง อยู่ดีๆเนี่ยมีนโยบายไงก็ไม่รู้พอเขาเลือกกันเสร็จแล้วเขาก็ไปอัญเชิญมา หัวหน้าผู้บริหารตกลงไม่ต้องมีอะไรที่ไปยึดโยงหรือไปสัญญากับประช